เบ้นไปเลยนะ
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
เออ
โอ้โห สั้นๆหน่อยสั้นๆหน่อย มันเป็นยังไงเอ่ย
อ๋อ เรื่องอะไรล่ะ
เรื่องที่เขาคุยกันเนี่ย
ว่ายังไงอะ
เอาเรื่องเรื่องพระเจ้าพาย
อ๋อ เรื่องประเด็นที่เบนซ์น่ะถูกหมิ่นประมาทจากเอ่อช่องบอใบไม้หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ๋อ แล้วแล้วจริงหรือเปล่า
เอ่อไม่เป็นเรื่องจริงค่ะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาได้ข้อมูลหรือว่าเขาคิดไปเอง หรือว่ามโนแล้วก็คิดเองแล้วก็แบบเอาไปพูดอะไรอย่างเงี้ยในช่องตัวเอง ซึ่งซึ่งจริง ๆ ก็เอ่อมีผู้ใหญ่ที่เขาถามมาอยากให้เบนซ์น่ะฟ้องไหมผู้ชายคนเนี้ย
อืม
เบนเลยบอกว่าไม่ฟ้องอ่ะ เพราะว่าไม่อยากจะนำเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และอย่างก็ไม่ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกแต่ว่าคือเสียเวลาที่เรามานั่งฟ้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
FC บอกว่าตอนนี้เขาไล่ด่าอยู่
เออด่าอยู่นั่นแหละ
ไม่เป็นไรนะเขาด่าคนท้องบาปนะ
เออใช่
อืม
อืม
เพราะเมียมันก็พิ่งอะไรนะ
เขา เขาไม่รู้จักบาป
เมียเขาก็เพิ่งคลอดนี่
อืม
ใช่ไหม
เอาคลอดแล้วบอก
เอาก็เพิ่งมีลูกน้อยนี่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อมันโตแล้ว
โอ้ยใครด่าคนท้องนี่แสดงว่าบาปหนาอยู่นะ
อืม ตกนรกเลยแหละ
บาปหนาอยู่นะ
ขนาดบ่ให้กินตุ่มโอก็ยังมาหักกันก็ยังบ่ได้กัน
อหย่างว่าอีหยังเดี๋ยวนี้มันคืออีหยัง
หูลู่นั่งอ้ว เอาจบแล้วยายยายเขาบอกว่าใจกันหลาย
อีหยังข่อยงง
ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ
พรุ่งนี้น่าจะมีเคลียร์แน่
สวัสดีคุณ
พรุ่งนี้นะครับได้ข่าวแว่วๆว่าเขาจะมานะพี่เบนซ์บอกนะครับ
ก็เชิญแล้วไง
พี่เบนซ์ก็เลยถือโอกาส
เชิญ
ว่าจะขอพบเป็นการส่วนตัว
หลังไม้หลังไม้
จะได้คุยกันหลังไมค์นะครับนะสอบถาม
กล้ามาหรือเปล่า
รายละเอียดว่าข้อมูลได้มาจากไหนที่ไปพูดแบบนั้นเนาะ
อ่า
แต่ก็ขอคุยหน่อยนะครับนะถ้าลูกผู้ชายก็เชิญนะครับเชิญ
เชิญมาที่นี่ใช่ไหม
ๆเบนถ้าไม่คุยผมว่าแจ้งเลย
เออเนาะน่าสนใจนะจริง
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ขอนะครับนะขอพบขอพบเป็นการส่วนตัวหน่อย
ๆค่ะ
แอดมินเลย
ถ้าไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
พอแล้วแอดมินคอยปวดหัวนะแอดมินนี่แหละ
ก็ ฝาก พี่เบนซ์ขอพบนะครับตรงนี้
อืม
ได้ข่าวว่าจะมา
เจ้าคิดว่าเขาเป็นลูกผู้ชายบอก
ก็
ฉันนึก
ค่อยเลยความดันเพราะแอดมินนี่แหละ
<laughs>
ค่อยก็เลยไม่อยากฟังแอดมิน
แต่พี่บ่าวอุดรก็คุยให้นะเขาก็พูดพูดให้ก็มีช่องพี่บ่าวอุดรอะไรนะที่ที่อยู่อเมริกานะเขาก็พูดให้นะ
ครัวครัวบะอุดรอะไรสักอย่าง
บ่าวบ่าวอุดรอะไรนะครัว
ครัวอย่างสักอย่าง
ครัวต่างแดนใช่ไหมอะไร
ประมาณนั้น
เชิญนะครับนะคุณบอใบไม้หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับพรุ่งนี้ถ้ามาก็แวะมาที่บ้านของพี่เบนซ์ได้นะครับนะ
เขาบอกว่าถ้าไปคุยหลังไม้น่ะ คุณเบ้นต้องเอาตำรวจเอาผู้ใหญ่ไปเป็นพยานด้วย ห้ามไปสองต่อสอง
โอ้ยไม่สองแล้วค่ะ
เดี๋ยวเพื่อเขาจะหาเรื่องเขาบอกว่า FC ว่านะคะไม่ใช่คุณยายนะ
เนาะ
สวัสดีหกสิบสอง
นี่อ๋อเขานับถือเป็นแม่เฉยๆแม่บุญธรรม ถ้ายายอยากไปอเมริกายายก็จะไป
สวัสดีค่ะ พี่สมบูรณ์พี่มิยาว
กับลูกได้ ถ้าคิด
ดีสวัสดีค่ะ
แบบนั้นก็
พี่โก้สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไร เขาให้มาอยู่ดอกไม่ให้มาเขาก็มาอยู่ประจำ
นี่ อันนี้ก็เป็นประเด็นของเบนซ์นะคะ เบนซ์กกอก
จะคุยหลังไม้ซะหน่อยนะ
เออพายายก็ไม่มีอะไรเขามีสิทธิ์ไปทุกที่แหละ
ถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้ก็จะคุยดีกว่าอ่าหลังไม้ดีกว่า โอ้โหขณะที่ทุกคนเคร่งเครียดอยู่ตรงนี้ก็โอ้โห
ลงคลิปกันด่วน
สวบ
เดี๋ยวให้พี่ๆเขาลง
สวบอยู่
ก่อยก่อยกินสไลด์มื้อเที่ยง
อ๋อสลายมื้อเที่ยง
จ้ะ
สาหร่ายนี่มีประโยชน์ไหม
มี
ประโยชน์เรื่อง
ไม่อยู่แล้วค่ะ
สาหร่ายมันเป็นยังไง
เสริมอาหารทะเล
อาหารทะเลจะได้มีทะเล
ใช่เพราะเราไม่ได้กินของทะเลไง
มาถึงก็ต้องให้ผู้ใหญ่เรียก
โอ้ยเจ้าอย่าจ้องข่อยบ่อย เดี๋ยวข่อยกินก่อน
คุยกันเถอะจะได้สบายใจ
กินวันละกล่องเลยเหรอ
จะได้ไม่ต้องมาอ่าอันนี้กัน อันที่จริงก็อยากให้ดีกันนะ
ซื้อว่าซื้อสาหร่ายวันละเท่าไหร่
ถ้าถ้าเป็นไปได้นะ
สั่งจากลาซาด้าทีละสิบกล่อง
ได้ข้มูลมาจากไหน
วันละสิบกล่อง
ใครเป็นคนบอกใคร
กินนะนะ
พูด
ไม่
แต่แต่
ปีละ
จริงๆนะแบบ
หิวก็กิน
ถ้ากล้าจริงก็
กินวันหนึ่งกินกินกี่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 กล่อง
โบราณเขาบอกมานี่
เนี่ย
หมดนี่เหรอต่อครั้ง
ศัตรูก็อาจจะเป็นเพื่อนได้ เพื่อน
อิ่ม
อาจจะเป็นศัตรูได้มันมีสองด้านกระจกอะ
กระจกสองด้าน
เชิญนะครับพรุ่งนี้ถ้ามาก็เชิญนะเชิญมันพบพี่พบกับ
ศัตรูอาจจะเป็นมิตรก็ได้เขาพูด
ไม่มีอะไรหรอกเนาะมาคุยกันเฉย
ไม่ มีอะไรอยู่ในกอไผ่เห็นแต่มีแต่หน่อไม้
ๆคุยกันเฉยๆเนาะไม่มีอะไร
จ้ะ
อะไรน้องนางเมื่อยบอกเมื่อยแท้ๆบ่
โอเคครับผมนะ
เป็นแอดมินคนนี้เมื่อยค่ะบอก
เนาะโบใบไม้ร้อยเอ็ดนะครับผมพรุ่งนี้ก็ถ้ามาก็คุยกันหลังไมค์เนาะเกี่ยวกับเรื่องที่ไป
คนไหนยายยังไม่ได้ศึกษาเลย
ไปพูดว่าไงนะ
ถ้ายายศึกษาแล้วยายตั้งเองค่ะ
พี่เบน กล่าวหาเนาะ กล่าวหาว่าเป็นอะไร
ยายต้องศึกษานิสัยใจคอแอดมินหลาย
ก็เรียกไม่ถูกนะประมาณนั้น
ใช่มันมันก็เป็นเป็นอะไรที่
ข้าวแกงแม่สนายเพชรบุรียายดองน้องนาง
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะกับคำนี้แต่ว่าเหมือนถ้าคนอีสานเขาฟังเขาจะรู้เรื่องว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สนใจผลิตภัณฑ์ก้าวหน้าภาพยนตร์วัสันผลิตภัณฑ์ลูลูพินแซ
ที่
ค่ะ
อืม
น้องกิฟจอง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 
อย่าใจดี เดี๋ยวได้ใจใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรที่รักคุณว่าได้ไหมเอ้าครูเดียวน้ำส้มคอยแล้วบัดนี้คอยจะคิดค่าโฆษณาคุณเจ้าเด้อ
เก็บไว้คิด
นิดาโดย
ที่คิดบัญชีที่หลัง
ใช่ไหม
เก็บไว้คิด
เขาดู
บัญชีที่หลังเนาะ
เจติ๋มบอกเนาะ
ก็มีอยู่แล้วครับ
สู้เว้ยว่าซั่นแม่
เจ็ดร้อยสิบห้าท่านนะผมกดไลค์อยู่
สู้ค่ะสู้
ที่ร้อยสิบนะครับตอนนี้นะ
คุณวีโวนะครับ
ออกสื่อ
ส่งกำลังใจมา
พี่ไก่โคราชบอกว่า
เอ้า
กลับบ้านกลับบ้าน
วันนี้นะคะอาจจะ
วันนี้ครับครับผมครับ
เจ้านี่ค่อยเอ่ยเขาตอนไหน เมื่อกี้นี้ค่อยก็ยังไม่ได้เอ่ยหาเรื่องจะทะเลาะกับพ่อยแล้วเจ้าเนี่ย สร้างเป็ดเนาะคนไม่มีเรื่องก็จะหาเรื่องมาให้อีกแล้วนั่งอยู่
เรื่องเบนซ์ค่ะ
เอ่ยชื่ออะไรค่อยได้เอ่ยบอเมื่อกี้ค่ะ
ที่บัตรขึ้นอย่างที่บัตรขึ้นอะไร
น่าจะ
ยายจำลองตำรวจมาที่บ้านนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเขาได้ไปดูคลิปก็นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า
ปรึกษากับพี่เบนซ์นะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ยายก็
อ่าวันนี้ก็เป็นเรื่องของเบนซ์กับแม่ยายจำลองนะคะ
แต่ถ้า
แม่ยายเบนซ์ก็โดนนะคะ
เนี่ย
ถ้าลองอยู่แล้วก็จะรู้นะคะว่าใคร
จะเป็นวันชิ้นใหญ่เขต
ก็อยากจะเตือน
ก็เยอะนะครับ
อ้าวมันก็ต้องมีฝ่ายค้านกับฝ่ายไม่ค้านสิคะเราไม่
พี่น้ำทิพย์สวัสดีค่ะ
ที่สุดแล้วเพราะเราไม่อยากสร้างศัตรู
เขาเลยมารับข้าวสาก
รับ
ยังไม่ถึงเวลาจะฟ้องค่ะอุบอิบไว้ก่อน
เบนเบนมาตามช่องอะไรนะ เบนมาตามซองอ่ะรู้อะไรนะผลิตภัณฑ์มีอา
ไปแล้ว
ใครคะ
จะอยู่กับลุง
เขาไปแล้ว เดี๋ยวมา
ใคร
ดูทีน่ะโอ้ไม่ใช่
ดีอา
ดีอา
กับลุงกับพี่เบนซ์น่ะ
อ๋ออยู่กับลุง
เขาอยู่นู่นอยู่นาปูชาน
อืม
ไม่น่าตาชาญหนึ่งบอก
อืมนี่แม่มาอยู่ ปูมณีน่ะอยู่นาตาชานผุนเขาบอก
ลุงด้วยบอก
ยังไง
ลุงเขาไปต่างหากบอก
ตรงนี้ไม่ยอมบล็อกผมบล็อกแล้วนะครับผมเด้ออ่านไปขึ้นไปเบิ่งนะครับผมบล็อกเขานะครับผมญาติเขาไม่ให้บุญ แม่นครับเลยมาหา
รู้สึกว่านะคะ คนกกอกมีแต่เรื่องวุ่นๆเนาะเรื่องเล็กก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องอุ้ยแค่เรื่องใหญ่ยิ่งอ่ะทั่วโลกเลย
เอาเบนเบนออก
พี่ป้าหอมเบนซ์เป็นกำลังใจให้ค่ะ
พูด เราไปพูดเกี่ยวกับเขามันก็ไม่ถูกใจเขาไง
เนี่ยค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งใจรองเสียหายมากว่ะ
อืม
เอาก็ช่างเถอะค่อยนะเอาโหสิกรรมตั้งนานแล้วไม่งั้น
โอเคนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ยื่นกุญแจให้.